นี่คือ Seattle ฮะ Seattle เนี่ยนะครับเป็นเมืองที่สวยงามมากๆนะครับอยู่ทางตะวันตกของอเมริกา บ่ายของเดือนพฤศจิกายนปี 1971 เมื่อประมาณ 50 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับมีชายคนหนึ่งนะครับเป็นชายอายุประมาณ 40 ปี เขามีนามว่าแดนคูเปอร์มิสเตอร์แดนนะครับเขาได้จองตั๋วเครื่องบินนะครับที่จะบินจาก Portland ไปที่ Seattle ครับ flight นี้นะครับใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นครับคุณแดนคูเปอร์ของเรานั้นนะฮะนี่คือตั๋วเขาเลยนะครับนะบินกับสายการบินที่ชื่อว่า Northwest นะครับ NW ตรงนี้นะฮะเนี่ย flight 305 ทุกอย่างก็ดูปกติถูกไหมฮะแค่จองตั๋วบิน flight 30 นาทีนะครับแต่ที่น่าสงสัยก็คือว่ามันเป็นตั๋วแบบคือไปแบบไปอย่างเดียวครับ ไม่มีตั๋วขากลับฮะเครื่องบินที่ take off ในวันนี้นะครับเป็นเครื่องบิน Boeing 727 นะฮะปัจจุบัน Boeing 727 เนี่ยแทบจะไม่มีบินอยู่แล้วนะครับนะ flight เนี่ยนะครับไอ้ Northwest 305 นะครับผู้โดยสารมีเพียงแค่ 36 คนเท่านั้นนะฮะคนบินน้อยอ่ะคุณแดนนะครับเขาก็นั่งอยู่ข้างหลังใส่ชุดสูทอย่างดีนะอย่างหล่อนะแอร์โฮสเตสก็ถามว่าอ้าวคุณแดนครับไม่ทราบว่า flight นี้คุณต้องการเครื่องดื่มอะไรหรือเปล่าคะซึ่งคุณแดนนะครับก็ได้สั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับเป็นวิสกี้ชนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะนะทีนี้ครับคุณแดนเขามีกระเป๋าครับกระเป๋าสะพายครับเป็นกระเป๋าอย่างเงี้ยสีดำๆเขาถือมาเป็นกระเป๋าอันใหญ่ๆนะครับคุณแดนก็เลยบอกว่าคุณแอร์โฮสเตสครับพอดีว่าผมมีจดหมายมาให้นี่นะเรามีจดหมายมาให้นะครับอันนี้ไม่ใช่จดหมายจริงนะครับอันนี้มันคือคีคอนนะครับทุกคนคีคอน K4 นะครับขอบคุณคีคอนด้วยนะครับคุณแอร์โฮสเตสครับผมมีกระดาษให้คุณแอร์โฮสเตสเห็นนะครับชายใส่ชุดสูทเหมือนนักธุรกิจเอากระดาษมายื่นให้ <laughs> คิดว่าอะไรล่ะทุกคนจีบกูแน่ๆพนักงานต้อนรับก็รับมาครับแต่ไม่อ่าน <laughs> แล้วก็ใส่กระเป๋าครับ เพราะว่าพนักงานต้อนรับนะฮะคิดว่าคงจะแบบเป็นแจกเบอร์หรือแจกโน้ตอะไรตามบางอย่างอ่ะ <laughs> คราวนี้คูเปอร์หน้าขุ่นเลยครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนคุณแอร์โฮสเตสครับ excuse me miss คุณน่าจะอยากอ่านจดหมายแผ่นนั้นนะ ผมมีระเบิด <laughs> มึงอ่านหน่อย กูไม่ได้มาจีบมึง แอร์โฮสเตสก็แบบ โอ้โอเค เปิดจดหมายขึ้นมาอ่านนะครับ จดหมายแม่งก็เขียนไปเลยว่า คุณผู้หญิงครับ ผมมีระเบิดอยู่บนเครื่องนี้ และผมอยากให้คุณมานั่งข้างผมนะตอนนี้แอร์โฮสเตสก็โอเคครับ ไปนั่งข้างคุณคูเปอร์นะฮะคุณแอร์โฮสเตสครับ ผมมี requirement แบบนี้ คือคุณฟังผมนะ ผมเนี่ยต้องการเงินสด 200,000 ดอลลาร์สหรัฐ สิ่งที่สองที่ผมต้องการ คือผมต้องการร่มชูชีพ ขอร่มชูชีพ 4 อัน ร่มหลัก 2 อัน ร่มสำรอง 2 อันรวมเป็น 4 ไง แล้วก็คุณแอร์โฮสเตสคุณฟังผมนะ หลังจากที่เราบินไปลงที่ Seattle แล้วเนี่ยนะ ขอให้เตรียมรถเติมเชื้อเพลิงไว้ เพราะว่าเครื่องบินลำนี้จะต้องเติมน้ำมัน เราจะบินไปที่อื่นต่อ แอร์โฮสเตสก็เลยเอาเรื่องที่ได้รับจากจดหมายกระดาษแผ่นนี้นะครับ ไปให้กัปตันนะฮะ บอกที่ปลายทางเลย ว่าตอนนี้มึงต้องเตรียมรถเติมน้ำมันมาแล้วแหละนะครับ แล้วก็เตรียมตังค์มาด้วย เตรียมตังค์เตรียมร่มชูชีพมาด้วย จังหวะนี้นะครับเครื่องบินค่อยๆบินไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงที่ Seattle นะครับ แต่จนถึงตอนนี้ที่น่าสนใจก็คือว่าผู้โดยสารคนที่เหลือในเครื่องก็ยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้เครื่องบินกำลังโดนปล้นอยู่ กัปตันนะครับก็ประกาศบอกแค่ว่าอ๋อท่านผู้มีเกียรติครับที่บินไปลง Seattle นั้นก็อาจจะมีการล่าช้าเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่ามีเหตุขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อยไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าคุณคูเปอร์ขอไว้นะครับว่าขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบนะฮะไม่ต้องให้ใครรู้นะครับนะเพราะฉะนั้นกัปตันก็เลยต้องประกาศแบบนั้นตอน landing เนี่ยนะครับเครื่องบินก็ใช้เวลา delay นิดนึงนะครับที่มันต้องล่าช้าเนี่ยเพราะว่าตำรวจนะครับ FBI กำลังหาเงินมาจ่ายค่าไถ่อยู่ เพราะว่าค่าไถ่ที่ขอเนี่ยคือ 200,000 ดอลลาร์สหรัฐที่มันนานเนี่ยไม่ใช่อะไรครับคูเปอร์เขามี request เขาบอกว่าไอ้ 200,000 ดอลลาร์สหรัฐที่กูขอเนี่ยนะ ขอเป็นแบงค์20 ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น FBI ก็กำหมัดสิครับ เพราะว่าแทนที่จะหาแบงค์ร้อยนะครับ200,000นะทุกคน ถ้าหากว่าคุณใช้แบงค์ร้อยคุณจะใช้แค่ 2,000 ใบครับถูกไหมแต่คูเปอร์บอกว่ากูขอให้มึงจ่ายด้วยแบงค์20 ดอลลาร์เท่านั้น ขอแบบเน้นๆ แปลว่าอะไรครับ ต้องใช้แบงค์20 ดอลลาร์ถึง 10,000 ใบครับโอ้โห กูให้มึงจ่ายเป็นแบงค์20 กูจะแบบมี 10,000 ใบในมือรวยจะจัด มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหาแบงค์20 ดอลลาร์จำนวน 10,000 ใบ ภายใน Seattle มาให้นะครับ แต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดเขาก็หาได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นร่มชูชีพหรือว่าเงินนะครับ เมื่อลงไปถึงสนามบินนะครับทุกคนเรื่องราวดีๆก็เกิดขึ้นเครื่องลงจอดนะครับ นะฮะ FBI ก็ทำการเอาเงิน 200,000 ดอลลาร์พร้อมกับร่มชูชีพ 4 อันนะครับขึ้นไปบนเครื่องบินแลกตัวประกันนะครับแต่คุณเชื่อไหมจนถึงตอนนี้ที่อยู่สนามบินเนี่ยผู้โดยสาร 35 คนที่เหลือนะครับส่วนใหญ่ยังไม่รู้เลยผู้โดยสารส่วนใหญ่ตอนนั้นยังคิดอยู่เลยว่า เพราะว่าเป็นแค่เหตุขัดข้องทางเทคนิค มีเพียงแค่กัปตันคุณคูเปอร์และ FBI ที่อยู่ข้างล่างเท่านั้นที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นคุณคูเปอร์นะครับเมื่อได้รับตังค์แล้วนะครับก็เลยบอกกัปตันว่าเอาละคุณกัปตัน เครื่องบินลำนี้จะต้องบินต่อไปที่เม็กซิโก ถ้าหากว่าท่านผู้มีเกียรติไม่ทราบนะครับว่าเม็กซิโกมันอยู่ไกลขนาดไหนนะฮะ Ladies and gentlemen เนี่ยทุกคนมันไปไกลขนาดนี้แหละ เนี่ยคุณคูเปอร์บอกว่า นี่จะเป็นสถานที่ที่เราไป คืออย่างนี้ครับทุกคนฮะ เครื่อง Boeing 727 เนี่ยนะครับ มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะฮะ ที่หางท้ายของเครื่องบินเนี่ยนะครับ นี่มันมีทางลงพิเศษ ปกติอะทางขึ้นทางลงเครื่องบินอะมันจะอยู่ทางด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ แต่เครื่องบิน 727 นะครับ เป็นเครื่องบินไม่กี่ลำบนโลกนี้นะฮะที่มีทางขึ้นทางลงจากด้านตูดเครื่องบินนะครับ คุณคูเปอร์บอกว่า ผมมีเงื่อนไขดังนี้กัปตัน เราจะบินจาก Seattle ไปที่เม็กซิโกซิตี้โดยที่ไอตูดข้างหลังเนี่ยคุณต้องเปิดอยู่ตลอดเวลา นี่คือข้อแม้ข้อที่ 1 ข้อแม้ข้อที่ 2 คือห้ามบินสูงเกิน 10,000 ฟุตเด็ดขาด และนอกไปจากนั้นครับ ขอให้บินช้าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ กัปตันก็บอกว่า เออคุณคูเปอร์ครับ เครื่องบินนะครับ ต่อให้เติมน้ำมันอย่างเต็มที่นะครับ แต่ว่าถูกให้บังคับให้บินช้าและบินต่ำขนาดนั้นเนี่ยนะครับ กูบินไปให้มึงไม่ได้ เพราะว่ามันกำลังทำให้เครื่องยนต์ของเราเนี่ยทำงานหนักมากขึ้น คือกินน้ำมันมากขึ้นนะครับ กัปตันก็เลยบอกว่าคูเปอร์ครับ ถ้ามึงให้กูบินต่ำแค่นี้ แล้วให้กูบินช้าๆเนี่ย กูบอกเลยเครื่องบินมึงบินไม่ถึงหรอกเม็กซิโก <laughs> มึงต้องมาจอดพักเติมน้ำมันแถวๆเนี้ยนะครับ คุณคูเปอร์นะครับก็เลยยอมตกลงว่าโอเค แวะเติมน้ำมันก็แวะเติมน้ำมันนะครับก็ไม่ว่าอะไร เครื่องบินของคุณเนี่ยนะครับจะต้องบินไปแล้วแวะพักเติมน้ำมันที่ตรงนี้ก่อนรอบหนึ่งกัปตันบอกว่าถ้าคุณจะบินไปเติมน้ำมันที่เนวาดาเนี่ยเดี๋ยวผมขอคีย์ flight plan ก่อนได้ไหมคือขอคีย์แผนที่ก่อนได้ไหมคุณคูเปอร์บอกว่าไม่ต้องคีย์แล้ว flight plan น่ะไม่ต้องแผนการบินไม่ต้องคีย์บินสดเลยเดี๋ยวค่อยไปคิดสดว่าจะบินยังไงตอนขึ้นไปบนอากาศแล้วครับทางกัปตันนะครับ <laughs> ก็เลยบอกว่าโอเค ตอนนี้บนเครื่องบินน่ะไม่เหลือผู้โดยสารแล้วนะครับเหลือแค่ลูกเรือไม่กี่คน แล้วก็นักบินอีก 2 คนนะครับเครื่องบินนะครับก็ทำการออกจาก Seattle นะครับ เมื่อเริ่มบินขึ้นไปแล้ว ทาง FBI ก็ไม่ย่อท้อนะครับ ทางการสหรัฐก็บอกว่า คิดว่าเราจะปล่อยให้เครื่องบินลำนี้ที่กำลังโดนจี้และมีระเบิดอยู่บนเครื่องเนี่ยบินไปเฉยๆอย่างนั้นเหรอคงไม่ได้นะครับ ทางการสหรัฐนะครับก็เลยส่งเครื่องบินรบนะครับจำนวน 2 ลำนะฮะให้บินตามตูดไปด้วยครับแต่ไม่ให้คุณคูเปอร์รู้ตัวนะครับโอเคปะจังหวะที่กำลังบินตามไปอย่างเงี้ยนะครับคุณคูเปอร์ก็เลยบอกว่าเรียกแอร์โฮสเตสคนหนึ่งนะครับนะเรียกลูกเรือคนหนึ่งนะครับมานั่งอยู่ข้างๆนะครับระหว่างบินไปที่เนวาดานะครับถ้าหากว่ามองจากในเครื่องบินนะครับมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือทางออกด้านหลังนะครับปกติแล้วนะทุกคนมันจะมีประตูนะครับคุณคูเปอร์นะครับเขาก็นั่งอยู่แถวๆเนี้ยนะครับคูเปอร์นะครับก็เลยบอกลูกเรือว่าเฮ้ยคุณมาสอนผมหน่อยว่าผมจะเปิดไอ้ประตูเนี้ยยังไงลูกเรือก็เลยมาอ๋อมันก็ต้องค่อยๆเปิดอย่างนี้นะครับแล้วพอเปิดปุ๊บกลางอากาศปุ๊บเนี่ยมันก็จะออกไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะครับคือเป็น something like that นะครับคุณคูเปอร์นะครับก็โอเค ผมว่าคุณเองก็ไม่ต้องอยู่ตรงนี้แล้วล่ะนะกลับไปที่ห้องนักบินนะไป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 ในตอนนี้นะครับเครื่องบินเนี่ยตรงห้องผู้โดยสารเนี่ยไม่เหลือใครแล้วนะครับเหลือแค่คุณคูเปอร์คนเดียวนะครับมิสเตอร์คูเปอร์ตอนที่เครื่องบินลำนี้กำลังบินไปที่เนวาดาเนี่ยมันเป็นตอนกลางคืนแล้วครับเป็นประมาณแบบหัวค่ำเกือบจะ2 ทุ่มแล้วนะเพราะฉะนั้นนะครับท้องฟ้าจริงๆไม่ได้สว่างแบบนี้ฮะในตอนนั้นก็คือท้องฟ้าเนี่ยมืดมิดมากๆนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ตามทางด้วยนะครับระหว่างที่กำลังบินไปนะครับเครื่องบินเจ็ตก็บินตามไปเรื่อยๆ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 นะครับแต่ช่วงเวลาประมาณ2ทุ่มกว่าๆนั้นนะครับหลังจากที่ take off ออกมาได้ไม่นานกัปตันกำลังขับเครื่องบินอยู่ครับปรากฏว่าก็ได้ยินเสียง คือเครื่องบินมันสั่นอะจังหวะนี้นี่เองนะครับท่านผู้มีเกียรติฮะคุณคูเปอร์ของเราครับเขาเอาล่มชูชีพครับเอาล่มหลักและล่มสำรองครับกระโดดออกมาท่ามกลางความมืดมิดและพายุครับความสูงไม่ค่อยเยอะครับแต่กระโดดออกมาอยู่แถวๆนี้นะครับเนี่ยไม่ไกลแต่คุณเชื่อไหมว่าเครื่องบินขับไล่สองลำที่แม่งถูกส่งไปเพื่อให้ติดตามนักบินขับไล่แม่งก็ไม่เห็นมันมืดมากไม่มีใครรู้ว่าคุณคูเปอร์กระโดดออกไปตอนไหนครับมารู้ตัวก็ตอนที่ว่าเครื่องบินโดยสารของเราเนี่ยนะครับมา landing ที่เนวาดาแล้วพอเครื่องบินบินลงมาถึงเนวาดานะครับแอร์โฮสเตสนะฮะทางลูกเรือนะครับเปิดออกมาจากห้อง cockpit นะครับออกมาจากห้องนักบินนะครับไปเปิดดูข้างหลังครับไม่มีใครอยู่ในห้องโดยสารแล้วครับเงิน 200,000 ดอลลาร์หายวับไปกับความมืดมิดบน flight นั้น FBI ที่มารอดักอยู่ที่เนวาดานั้นนะครับก็ค้นพบกับความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะเปิด FBI Open Up ขึ้นมาบนเครื่องบินครับก็ขึ้นมาเจอกับความว่างเปล่า เพราะว่ามันไม่มีใครอยู่บนเครื่องแล้วยังไงล่ะซาร่าไปถามนักบินรบสองลำคุณรู้ไหมเขากระโดดตอนไหนนักบินรบบอกกูไม่รู้ กูไม่รู้ กูมองไม่เห็น ผมไม่เห็นครับท่าน คือผมรู้ว่าหน้าที่ของผมคือถูกส่งไปสอดแนมแต่กูมองไม่เห็นเพราะแม่งมืดมากๆนักบินรบเขาก็ไม่ผิดหรอกนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้บินจี้ใกล้ขนาดนั้นนึกออกไหมครับแล้วก็ด้วยที่ว่ามันเป็น flight กลางคืนด้วยเนี่ยนะครับมันก็มองไม่เห็นไงเท่าที่ข้อมูลทุกอย่างประกอบกันเนี่ยนะคูเปอร์เนี่ยน่าจะโดดแถวๆนี้แหละไม่ไกลจากเมืองพอร์ตแลนด์มากหรอกนะเส้นทางการบินสมัยนั้นนะครับทุกคนผมต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเส้นทางการบินที่บันทึกไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่มันอาจจะบินผ่านไปเส้นนี้ก็ได้นะครับ flight การบินหรืออาจจะบินผ่านเป็นเส้นนี้ก็ได้FBI เนี่ยก็ได้แต่คลำว่ามันน่าจะโดดแถวๆแนวตามแนวประเส้นแดงนี่แน่ๆนะครับถ้ามันโดดแถวๆนี้ใช่ไหมปิดพื้นที่ <laughs> เฮลิคอปเตอร์ส่งไปให้หมดทีมค้นหาส่งไปให้หมดหมาไล่ล่าส่งไปให้หมดเราจะต้องล่าคูเปอร์ให้ได้เพราะถ้าแม่งกระโดดลงตรงนี้ไม่มีทางที่มันจะหนีเราไปได้แน่นอนคุณคิดว่า FBI หาเจอไหมฮะ FBI หาเจอไหมครับ ถ้า FBI ส่งไปแล้วลงทุนขนาดนั้นแล้วหาเจอ <laughs> ผมคงไม่ได้มาเล่าให้ทุกคนฟังในค่ำคืนนี้ฮะ FBI หาไม่เจอโว้ย คือมึงลงไปแล้วมึงปริศนามึงหายไปเลย เป็นไปได้ยังไง มันโดดอยู่แค่นี้ พื้นที่มันมีแค่ภูเขา มันไม่มีทางเลยที่คนคนเดียวมันจะหนีไปได้ ไอ้หนุ่มคนนั้นมันหายไปไหน มันมี wind walk เหรอ มันมีเพื่อนมาช่วยเหรอ หรือมันขุดดินอยู่ใต้นั้นไม่รู้ครับ FBI ก็เลยบอกว่าไม่ได้ ไปถามแอร์โฮสเตสก่อนเลย แอร์โฮสเตสเราสงสัยชายคนนี้ คุณต้องบอกหน้าตาคุณแดนคูเปอร์มาให้เราให้ได้ว่าหน้าเขามีหน้าตาเป็นยังไง ใช่ครับท่านผู้มีเกียรติฮะ สมัยนั้นนะครับมันถ้าหากว่าทุกคนบินในปัจจุบันเนี่ยมันต้องใช้บัตรประชาชนใช่ไหมครับอย่างเช่นบินในไทยเนี่ยก็ต้องแสดงบัตรประชาชนยืนยันตัวตนใช่ไหมแต่สมัยก่อนมันไม่มีครับมันไม่มีแม้กระทั่งรูปถ่ายที่ชัดเจนแอร์โฮสเตสก็เลยบอกว่าคุณคูเปอร์นั้นนะคะเป็นชายอายุประมาณ 40 ปี ใส่แว่นตาดำด้วยแล้วก็ใส่ชุดสูทเขาก็สเก็ตออกมาครับหน้าตาของคุณคูเปอร์นะครับนี่ this is the man ทางการสหรัฐนะครับใช้ในการออกหมายจับนะเพราะว่าคุณคูเปอร์นั้นนะครับอันหน้าตาน่าจะประมาณนี้แหละนะหน้าตาดูสุขุมเคร่งครึ้มแต่แม่งไม่ครึ้มตอนที่ว่าแม่งกระโดดร่มหนี FBI นี่แหละโดดร่มยังไงให้เป็นตำนานคือมึงโดดแล้ว FBI หาตัวไม่ได้ หาไม่เจอเครื่องบินขับไล่สองลำก็มองไม่เห็นความแสบของ FBI คืออย่างนี้ นายคิดเหรอว่านายเอาเงิน 200,000 ดอลลาร์ไปแล้วเราจะตาม track นายไม่ได้นะ FBI มีความ genius ตั้งแต่ต้นแล้วครับ เพราะว่า 200,000 ดอลลาร์แบงค์20 ทุกใบที่จ่ายไปให้คุณ DB Cooper นั้นนะครับ เป็นแบงค์20 ที่ธนาคารเตรียมไว้อยู่แล้ว คืออย่างนี้ทุกคนที่อเมริกานะครับเวลาที่มันมีเรียกค่าไถ่ธนาคารใหญ่ๆนะครับเขาจะมีบัญชีเขาจะมีเงินวางรอไว้สำหรับจ่ายค่าไถ่โดยเฉพาะเงินชุดนี้มีความพิเศษแตกต่างจากชาวบ้านคือธนบัตรทุกใบที่จะเอาไปใช้จ่ายเป็นแบงค์จริง แต่ทุกใบอะครับไอ้เลขที่เป็นรหัส serial number บนแบงค์20 บาททุกใบครับธนาคารบันทึกไว้หมดแล้ว คุณคิดเหรอว่าผมจะยอมให้คุณเอาตังค์200,000 บาทไปใช้ฟรีๆถ้าหากว่าวันไหนคุณคูเปอร์เอาตังค์ไปจ่ายขอแค่เอาไปตรวจเลขบัตรก็จะรู้ทันทีเลยว่า อ๋อ อันนี้คือเลขที่ใช้จ่ายค่าไถ่ไปวะ แล้วเราก็จะสามารถตามหาต้นตอเลยว่ามันมีการใช้จ่ายที่ไหน สิ่งที่ FBI ได้ทำไปนะครับ และสิ่งที่ธนาคารของสหรัฐทำไปคือ แช่แข็งครับ มึงจ่ายไม่ได้ เพราะถ้ามึงจ่ายเมื่อไหร่กูรู้เมื่อนั้น เฮ้ยไม่ต้องหา ไม่ต้องไปวิ่งหามันมาก เดี๋ยวรอมันจ่ายตังค์ดูดซิก้ารอ เดี๋ยวอีกไม่เกินสัปดาห์หนึ่งพอแม่งซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วพอมีคนรายงานมา เจอมันแน่นอน รอครับ วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 เดือนที่ 1 เฮ้ย มันทำไมมันไม่มีใครเอาแบงค์20 1ในหมื่นใบนั้นไปใช้จ่ายเลยวะ คุณเชื่อไหม FBI คิดว่าตัวเองเหนือกว่าครับ <laughs> FBI บอกกูจะรอจนกว่า จะหาเจอว่า1ในหมื่นใบนั้นจะโผล่มาในประวัติศาสตร์ เชื่อไหม FBI รอกี่ปี 9 ปีผ่านไปแม่งก็ยังไม่มีโผล่ในประวัติศาสตร์ <laughs> Shit FBI ก็ยังดูดซิก้าจนแบบมวนที่หมื่นแล้วมั้งน่ะ มันไม่เอาไปใช้จ่ายจริงเหรอวะเนี่ย เงิน 200,000 ดอลลาร์มึงไม่เอาไปใช้สักบาทเลยเหรอแต่สุดท้ายครับ ในปีที่ 10 ครับทุกคนนะปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นครับ 10 ปีต่อมาครับ FBI ก็เพิ่งได้รับแจ้งมาครับ FBI ครับ เรื่องของ DB Cooper คุณยังจำได้อยู่ไหม FBI บอกกูจำได้ไม่ลืม เพราะแม่งทำกูรอมา 9 ปี ผมเจอน่าจะเป็นแบงค์20 ที่ถูกฝังอยู่ตรงนี้ครับ ตรงชายหาดเลยครับทุกคน มันถูกฝังอยู่ตรงชายหาด แบงค์20 นี้มันมีตัวเลขคุ้นๆ น่าจะใช่ครับ FBI เป็นพลเมืองดีโทรมานะครับ FBI ครับ ได้รับข่าวปุ๊บไฟลุกเลยครับ โอ้โห หลังจากรอมา 9 ปีคูเปอร์ มึงคิดว่ากูหามึงไม่เจอเลยไง มีพลเมืองเจอจนได้ สถานที่ที่มีการโทรแจ้งมาว่าพบเงิน 20 ดอลลาร์ฝังอยู่นะครับของคุณคูเปอร์นะ มันคือบริเวณทีน่าบาร์นะครับแถวๆริมแม่น้ำนะฮะ คือมีเศษเงินแบงค์20เนี่ยถูกฝังอยู่ใต้ทรายนะครับหนทางแรกของการที่เราจะสามารถจับตัวนายได้คูเปอร์ ต่อให้ต้องรอถึง 10 ปีก็ตาม <laughs> ฉันไม่เคยลืมได้หรอกนะ แต่ว่าช้าก่อนซาร่า ไอ้จำนวนเงินที่เจอที่ทีน่าบาร์เนี่ยไอ้ตรงชายหาดตรงนี้ครับมันไม่ใช่ 200,000 ครับ ประมาณ 5,800 ดอลลาร์ คือ 5,800 ดอลลาร์จาก 200,000 เนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นฮะ FBI ก็เลยคิดว่าคือถ้าคูเปอร์จะฝังเนี่ยมันควรจะฝังเป็นหลักแสนเว้ยเป็นหลักหมื่น แต่นี่มึงฝังแค่ 5,000 กูว่าอันนี้คูเปอร์ไม่น่าตั้งใจฝัง แม่งน่าจะเป็นเคสประมาณแบบว่ากระโดดออกมาจากเครื่องบินแล้ว แล้วบังเอิญว่าเศษเงินมันหลุดออกมาจากกระเป๋าระหว่างกระโดด FBI ก็เลยค้นพบว่าเจอตังค์แล้ว แต่ทุกคนอย่าลืมครับว่าเป้าหมายของการเจอตังค์คืออะไรครับ คือจะได้รู้ว่าเงินมันใช้จ่ายที่ไหน จะได้หาได้ว่า DB Cooper ไปที่ไหนบ้าง มันก็เลยทำให้ FBI มันตั้งคำถามว่า เราไม่เคยเห็นตังค์ที่ Cooper ได้ใช้เลย เห็นแต่เศษตังค์ที่มันหล่นลงมา เอ๊ะ มันไม่น่าใช่นะ ระดับ FBI เราหาไม่ได้เนี่ย มันน่าจะไม่ใช่ว่าคุณคูเปอร์สามารถหนีรอดเงื้อมือเราไปได้ แต่เป็นไปได้ไหมที่คูเปอร์มันไม่รอดตั้งแต่ตอนที่มันโดดแล้ว ตอนที่ DB Cooper กระโดดเครื่องบินลงมานะครับ The moment ที่เขากระโดดลงไปท่ามกลางพื้นดินที่เป็นภูเขา ในค่ำคืนนั้นมีเมฆบังมากมายครับและทุกคนต้องคิดภาพไว้ว่าตอนกลางคืนทุกอย่างแม่งมืดไปหมดเลย DB Cooper ได้ขอร่มชูชีพไปก็จริง แต่ FBI มาดูร่มชูชีพของ DB Cooper แล้ว ที่ทางการส่งให้เนี่ย คูเปอร์คุณคิดว่าคุณจะเอาได้ร่มดีๆไปใช่ไหม FBI ก็ให้ร่มไปครับแต่ขอโทษฮะร่มที่คูเปอร์ได้ไปเป็นร่มทหาร เป็นร่มทหารแบบนี้ เป็นร่มที่ควบคุมทิศทางอะไรก็ไม่ได้ แล้วร่มทหารเก่าๆอันนึง แล้วจำที่ผมบอกได้ไหมค่ำคืนนั้น DB Cooper ที่กระโดดลงไปท่ามกลางความมืด พร้อมกับพายุฝนกระหน่ำและลมแรง มันเป็นไปได้ ผมไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะ แต่เขาอาจจะตายตั้งแต่คืนนั้นแล้วก็ได้ เพราะว่านี่คือร่มทหารครับ มันคือร่มทหารธรรมดา แต่ว่าคูเปอร์เนี่ยเขาขอร่มไป 4 ตัวใช่ไหมคือร่มหลัก 2 ร่มสำรอง 2 แต่ว่าตอนที่คูเปอร์กระโดดจริงเนี่ยคูเปอร์เอาไปแค่ร่มหลัก 1 ตัว แล้วก็สำรองอีก 1 ตัว 1 ใน 2 ตัวร่มสำรองอะแม่งเป็นร่มปลอม <laughs> เป็นร่ม dummy ซึ่งก็คืออันนี้ นี่คือร่มสำรองสภาพร่มสำรองที่ FBI ส่งให้ DB Cooper ไปนะครับ1ใน 2 อันมันเป็นร่มปลอม ซึ่งคูเปอร์กับแจ็คพอตหยิบได้ร่มปลอมไปพอดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้น FBI ก็เลยบอกว่าท่านผู้มีเกียรติเขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่าตรงไหนพื้นดินตรงไหนภูเขา แค่โดนเมฆบังอีกรู้ตัวอีกทีก็อาจจะถึงพื้นแล้วก็ได้ อาจจะไม่ทันกางร่มด้วยซ้ำไป หรือแม้กระทั่งถ้าหากว่าร่มหลักกางออกมาปุ๊บเป็นร่มเก่าๆเจอฝนฟ้าคะนองร่มหลักไม่ทำงาน จะเปิดร่มสำรองร่มสำรองมันก็ไม่ทำงาน FBI ก็เลยเสนอทฤษฎีขึ้นมาว่า maybe DB Cooper อาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วก็ได้หนึ่งสิ่งที่ทำให้ทฤษฎีนี้ ถูกต้านอยู่ และยังพิสูจน์ไม่ได้ ก็คือว่า DB Cooper ถ้าหากว่าเขาเสียชีวิตจริงนะแสดงว่าต่อให้เขาตกลงไปเนี่ยมันก็ต้องมีซากร่มอยู่ในแถวภูเขาพวกนี้มันก็ต้องมีซากผู้เสียชีวิตสิ มันต้องมีซากเศษเงิน 200,000 ดอลลาร์มันไม่เคยหายไปไหน FBI ค้นทุกตารางนิ้ว หาแล้วหาอีก ก็ไม่เคยพบร่างของ DB Cooper หรือแม้กระทั่งร่มชูชีพ หรือเงิน 200,000 ดอลลาร์ของเขาเลย ไม่เจอแม้แต่นิดเดียว มันเลยเป็นที่มาว่าตำนาน DB Cooper นั้นที่พูดมาตั้งแต่ปี 1971 เนี่ยพูดมาถึงปัจจุบัน มันยังพิสูจน์ไม่ได้ ถามว่าปัจจุบันนี้ DB Cooper ยังมีชีวิตอยู่ได้ไหม ถ้าเมื่อประมาณ 50 ปีที่แล้ว DB Cooper มีอายุ 40 นะครับ ในปีปัจจุบันนี้ Cooper ก็น่าจะประมาณอายุประมาณ 90 กว่าๆแล้ว เขาคงต้องเป็นคุณตาแน่ๆ และถ้าหากว่าเขามีชีวิตอยู่จริงๆเนี่ย เฮียแกคงจะแบบนั่ง happy แล้วก็ดูสารคดีเกี่ยวกับตัวเองบนอินเทอร์เน็ต โอ้พระเจ้าช่วยดูนั่นสิ <laughs> ช่อง HBO มันเอาฉันไปทำสารคดีอีกแล้ว และถามว่าตอนนี้ 50 ปีมาแล้วคดีความถ้าคูเปอร์ยังมีชีวิตอยู่คูเปอร์จะโดนจับไหมคืออย่างนี้ครับ อายุความของไอ้คดีปล้นเครื่องบินเนี่ยมันมีอายุแค่ 5 ปีครับ ถ้าเกิน 5 ปีไปอายุความมันจะหมดอายุความครับแปลว่าอะไรฮะแปลว่าไอ้คดีที่แม่งปล้นเครื่องบินอ่ะหมดอายุความแล้ว ก็ไม่โดนจับแล้ว เพราะว่าหมดอายุความแล้วไง <laughs> Is this guy a genius เผลอๆ DB Cooper อาจจะไปเล่นหุ้นแล้วก็ได้ เอาเงินไปเล่นหุ้นรวยแล้วก็ได้ I don't know ตอนนี้ผมไม่รู้จริงป่ะทุกคนผมไม่รู้ แต่ที่รู้คือสหรัฐอเมริกาก็ยังไม่ยอมนะครับ เขาก็ยังบอกว่าถ้าเจอคูเปอร์ตัวจริงในวันพรุ่งนี้นะ ก็ยังจับได้อยู่ เพราะว่าเรามอบข้อหาแบบที่มึงกรรโชกทรัพย์อะที่มึงโดเงินแล้วก็ขู่เนี่ยนะ มันก็ยังพอได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นสหรัฐอเมริกาก็เลยบอกว่าถ้า DB Cooper จับได้ก็จับอยู่ DB Cooper เป็นอะไรที่ฮิตมากจนมันเอามาทำหนังนะฮะ ทุกคนเคยดูไอ้นี่ปะโลกิ นี่คือฉากในเรื่องโลกินะครับนี่เป็นเล่นเป็น DB Cooper โลกิในเรื่องมาเวลอะมันเอาไปทำเป็นหนังเลย ไม่ได้จีบจ้ะ
Miss.
คุณครับ คุณครับ
Yes, Mr. Cooper.
You might want to take a look at that note.
<laughs> You might want to look at that note. <laughs> นี่ไง FBI มารอเอาค่าไถ่มาจ่าย เงิน200,000 ดอลลาร์ เรียบร้อย แต่อันนี้ไม่เหมือนใช่ไหมเพราะว่าตอนที่ DB Cooper จะกระโดดจริงเนี่ย ตอนโดดก็เป็นตอนกลางคืน ไม่ใช่ตอนกลางวันนะ เออ
See you again someday. You better be ready.
แล้วคุณเชื่อปะหนังเรื่องนี้แม่งเอามาใส่อย่างนี้เลยทำไมคุณ DB Cooper ถึงตามจับตัวไม่ได้ เพราะเป็นงี้ครับ นี่ไง กระโดด <laughs> นี่อาจจะเป็นเหตุอธิบายก็ได้ครับทุกท่านว่าทำไม FBI ถึงหาตัว DB Cooper ไม่ได้ เพราะว่าแอสการ์ดส่งสะพานไบฟรอสต์มาลากโลกิกลับไปยังแอสการ์ดยังไงล่ะทุกคน จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ <laughs> Shit.